สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ มาเลาะอ้อมอ้อมแอมแอม
สวัสดีจ้า
แถวบ้านเด้อค่ะแถวบ้านโคกสูง แถวบ้านสวนสาวเจ้ย
มามามา
อุ้ย เอิ้นมาถั่วผ้าผ้าลูกมาเปิดหูเปิดตา เปิด <laughs> โชคตา
แล่นไปเฮือนดินั่น
มามาเอานี่เฮ้อเฮ้อเฮ้อลูกเฮ้อเฮ้อเอานี่เฮ้อเฮ้ออุ้ย มามามาโอ้ยสิเลนเมืองเฮือน อ่า นี่แหละบ่เคยพาออกทงย้อนบ่พาออกทงย่านมันไปทั่วถี่ไปหากินไก่ไปหาอะไรไก่เขา เออแล่นไปหาป่าตา โชค ปื๊ดบักม่วงป่าได้จังไดบ่พากันแนมเหลียวเห็น หน่วยเป็นอาบอาบอยู่บ่ได้แท้
โอ้ยมามีอยู่พักพี่
โอ้ย โอ้ย เบิ่งยอดไอ้ ใบอ่อนมันแหม แม่งสร้างกินเบิด ฮะ เบิ่งสิซูมให้พูดบ่ได้เทหน่วยเต็มตุ่นอยู่ ไป เก็บบักม่วงป่า
เสียงก็คนไปหมด
อืม ดกคัก ดกอยู่งาเดียวสัมพ่อนึกว่าแต่มันบ่หน่วย ไปแล้ว อุป่า ท่านบ่ ใส่นอนตากล่องขอยอยากคูบ <laughs> ให้ป้าคูบนี่บ่เห็นหุงดอกบ่ได้เลีย โอ้ย คูบว่าแต่ใบไม้ติ่นได้บัดนี้ พี่มาทางพี่โอ้ย <laughs> นั่นอีหลีดำนี่แม่เออนั่น <laughs> โอ้ยอ่ะ
โอ้ยตาเอ้ยปนัดใส่แว่นมาอย่างด
อือีนั่นเห็นบ่อีหลีแตกเป็นเพื่อนอยู่
โอ้ย
อุ้ย พูน
ได้บ่โอ้ย
รุดเขาพูน นี่คุบหาอีหลีกังเว้นมันได้บรรยากาศค่ะพี่น้อง บ่าอุ๊ย
พูดพูดพูด
บ่าวีพาหมาไปอาบน้ำบ่ไปลงน้ำบ่ นี่
โอ้ย
ได้บ่
บ่
ท่านบ่ป่า
ไอ้
โอ้ <laughs> อู้มันเต้นเข่าดากก็มี มาแต่บ่มีอีหลีอีหลีเต้นออกมาที่นี่ก็เคลียร์แต่บอกอยู่ที่ <laughs> มามามาตากล้องมา
ไอ้โอ้ย
พามาเที่ยวชมบรรยากาศท้องทุ่งนาหน้าแล้ง
เนียนบ่
โชคมามาเร็วลูกเร็วคูบอีหลีซอยป้า
มาคูบ มาคูบเร็วๆ
คูบอีหลีซอยยายเร็ว ไอ้
นั่นน่ะนั่น
พี่
นั่นนั่น
พี่ พี่
พูดพูด
อืม
โอ้ยแต่จะต้นลูกมันเนาะ <laughs> ตรงไปได้ก็เอาบ่ทัน
เนี่ย เอาหมอน
วุ บ่เอาดอกเว้ย
เอาหมอน
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง
นั่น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 
นั่นโคก
ได้บ่
หืม <laughs>
โอ้ย
อุ้ย หลาย โอ้มันดีจังสีเอง
นั่นนั่นน่ะ
คูบอีหลีกังเว้นเด้อค่ะพี่น้องใส่โฮมบก โฮมหน้าหนา คูบแล้วก็ เอาบักม่วงปลามานั่งกิน เนาะ ตาตาเอานี่เฮ้อเฮ้อเฮ้อโชคโชคโชคตาเอานี่เร็ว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 มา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 ลงมา สิว่าหมาบอกค่อยลงสูง ถือไปบ่บิดไป อืม อุ้ย
อืม
เออได้ใน
ได้บ่
ได้คูบหน้าโฮมไข่แน่จังบ่หอนแห่
น่ะบ่ได้ซ้ำ
ก็บ่ทันได้ถือว่าหลายดอกพี่น้อง
ก็พอได้คูบอยู่ บกบก
หือ นี่อีหยังนี่กินนู่นเหลือม
<laughs> กินหมดเลย
เบิ่งครูบ่ฮอดบกบุก <laughs> โอ้ย
นี่
ก็ใต้ห่มบกๆเด้ป้า
อืม
เออต่อมากองไม้บัดนี้
ตาไม่เกิดไปทางไหน
เดี๋ยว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 ไปบ่เป็นไปบ่เป็นค่อยๆตอมเฮา
อู้ย หลายแท้ บาดนี้สิได้
หึ
ไปไปจากไหนเนาะ
กวาดทางข้างออกก่อนป้า
โอ้นั่นน่ะ โอ้ยตาสวยซ้ำนี่ละ ไหน ตัวน้อยๆซ้ำนี่นะ
อุ้ย โชคเอา
ไหน
มึงนี่เร็วเร็วเร็ว
เบิ่งครูบ่หอดตัวน้อยขี้แตก
อุ้ย นะ
อืมหน่อยก็เอาหน่อยๆแล้วปะ
อย่าอย่า นี่เร็วเร็วเร็วมา อุ้ย สิออกข้าง มาเบิ่งอุ้ย เออเหยียบหมดมือกู จิหลีดบ่คือเขียดเนาะ เขาเป่าละบ่อยู่
โอ้ยมันสิคือได้จั่งใดเนาะแต่ชื่อก็เอิ้นบ่คือกันล่ะ
มันหลอดดากได้เด้
ไปละคุณเอาตัวโอ้ย
ส่วนมากสิคุบบ่ค่อยทันพี่น้องมันมันออกหลายน่ะ
มันไว
มันเป็นอีหลีดง่ายอีหลีดเลย
อุ้ย อุ้ย อะก็ ฮะแตกขี้บ่
แตกขี้ขี้แตก
อยู่ นักได้บ่ได้คุบหาไป อืม
แต่ว่าแนะนำให้ใส่ถุงมือเด้อพี่น้อง
ใส่ถุงมือบ่ถนัด
หาย
แต่แต่ว่าใส่ถุงมือมันจับบ่รู้
ว่า
เออ
มันบ่คือเขียดเลย
อืม หน่อยนี่
ล้างขัวเอื้อ
อืม
หมาก็จะแม่นพระ
อืมอืม นี่หยัง
อืมนี่
อยากเมื่อแล้วเด้บักอันนี้โดดใส่แล้วนี่
โอ้
มึงมึงลูกมึง โชค
อีหลีเจ๊
โอ้ย
โชค ไว้ไว้ไว้
เอวเมื่อเฮือน
ไว้
<laughs> ลิ้นยาวปาด
ไว้ไว้
เปียดลงว่าซั่นลิ้น
โชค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 
ไห
เพิ่นบ่เคยมาจักเทื่อ
ไหน
นั่งท่าอยู่หั้นล่ะ
ไหนดินด้วยนะ
อืม
โอ้
โอ้ยหมากับพวก
หมากับพ่อหมา
มันสิคุบนำ
เฮ้ยเนาะ อย่าหันดากมาตะพี่
เบิ่ง โอ้ย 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 เบิ่งโอ้ย ไอ้อะแซ่บเนาะอัน หันดากให้ใหญ่ๆใหญ่ๆบ่มักจังซี่
อืมอืมอืมโอ้ย
อุ้ยเส้นออกรูปคืน
บ่ได้บีบสิ
บีบอยู่ว่ะ
อืม เอ้ย ฮ้อนบ่ อืม อืม
ไหนบ่เห็นหู
อืมอืม
บ่เห็น
ใช่
น้อยๆหนึ่ง
มันบ่ บ่แม่นช่วงมันปานใดช่วงเรามามันเปิดออกมันแตกสวด
เอออันนี้มันกำลังเริ่มนั่นเนาะ
มันแม่นมันกำลังใหญ่ ก็ช่วงยามเรามาไต่มันก็ตัวน้อยหลายอยู่
อีนี่ก็เจ๊
นี่
มันตัวน้อยรึตัวใหญ่
อู้หลายอยู่
อืมอืมอืม
เห็นอยู่ อยากไป
โอ้ มันมัน ไปบ่ติ
คูณคูณ หากแต่สิบ่ฮู้ คูบ่ทันนั่งแล้ว
บ่ทันดอกป้า
มันอีหลีเจ๊กแหม
มันคืออีหลีจ้ะ
นั่นน่ะ หายตัว โอ้ยยังวะ
เฮ้ย
ได้ละป่ะ
เฮ้ย
มันแมงมุมนี่ล่ะ
นี่
อืม
บ่
เฮ้ย
นี่ยังเต็มอยู่
มันแต่ลูกหน่อย
มันตัวน้อยไหมป่ะ
อืม
นั่นเด้นั่นเด้นั่นนั่นอยู่ก้อยป้านั่นอยู่อุ้งมือซ้ายมืออุ้งมือขวา
หาบ่เห็นบ่เห็น
อุ้งมือ
หาเอาตัวแกะมันตาดีโอ๊ย
เขารองเท้าบูท อืม
บ่เห็น
มันหลาย
มันหลายอยู่ของมันลูกมันเนาะ
ท่านได้ใหญ่เด้ยอดหญ้าบ่ทันอ่อน
อืม
ผลทันลง
อุ้ย
แต่แต่ที
นี่ ต้องคุมจังสี่เด้อค่ะพี่น้องจะมาสิอยู่หมัด โอ้โหเทใส่ปากอะไรบางนึง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ขนาด เก่งแต่ไรไก่ โอ้ย
อืม
โอ้ย โอ้ยหมุน
อืม ตัวน้อย
บ่ทัน อืม
บีบก้นที่ล่ะ มันเหี่ยออก
พันหิว
อืม
เออ
น้ำตาล
อาตาตาฮึฮึฮึลูกฮึ อู้น้ำลายเหยเลย
บ่เคยมาทงจักเทื่อ
อาตาฮึฮึ มา
ตุตะตุตะตูดมึก
อืม
มุนแท้ๆปลามันเพิ่น
โอ้ตามาแล้ว มานี่มามามา
เขากลัวได้นั่น
ฮะ
เขาใหญ่กลัวได้นั่นว่าซั่น
ว่าไงเออหากมันมีสองตัวซื้อๆมันก็เลยจริง นั่นนะบองไอ้หน้าตาหิวลุ่มกับปู่คือสิหลาย
อย่างมันลงในหินอุ่นอย่างมันลงลงน้ำมันก็คนกับผู้เนาะ
แมน อีหลีดดอกอีหลีดดำ
เพราะว่ามันมีเครื่องหลายไปตับไปเหี่ยแหม นะ
ก็ยันตกหลุมกับผู้
อย่างตกหลุมคือว่าหรือเฮายังเป็นตาสื่ออยู่
อยากมานำอีกบ่บัดนี้
อืมอืม อืมนี่ อ๋อโอ้ยเอา
พูนบักอาดำๆพูน
เอาน้ำใส่บ่มันตายไปเลย
ถ้าท้องมันน้ำนั่นหมา
แซ่บบ่
เฮ้ย
กินน้ำเย็นเลยนี่
แซ่บกว่าเขา
กินน้ำนักกระตอง
ย่างต้นนี้ ว่าอย่าจือลิ้นหอยโอ้ยก้อยลิ้นก้อยลิ้น
อยากมานำอีกบ่บัดนี้
เก็บบักม่วงป่าผ่าเลยอ้ายบ่ได้เอาไม้สาวมา อุ้ย
อืม
ป้ามาถ่ายเก็บเลย
ห่วยยาได
บ่เถิก
ย่างมันสิหล่นใส่หัว คูโขบโขบเลย
สิไปหลอดแต่ป่าล้างเอ็นนะ
หนึ่งสองสาม โอ้
อืม
ยไม่ข้างจ่อย
ป้ายืมเสียมแหน่
เฮ้ย
มาจัวถึง
โอ้ย
เอายัง
ห่วย
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
อืมอีหยัง
สำนักก็เก็บบ่เบิดกินบ่เบิด
เออ
กินบ่เบิดยัง
นี่ผักอีกชนิดหนึ่งอีสานบ้านนาเราหูกระโดนค่ะพี่น้อง หูกระโดน
กระโดน
หน่วยกระโดนบ่แม่นหน่วยดอกกินหูกิน
กระโดนกระโดนทง
ดอกกระโดนทง นี่
เป็นช่ออยู่
นี่เอาแจว
เอาเอาเสียมเอานะ
เอาเลย
แจวคุณ
แต่ก็มีอยู่เด้อ
อิหยัง
แต่ล่าง
นะ
ครับแต่บ่หลาย บ่หายดอกคันหายลงแล้ว
นี่ไปเจนั่นเด้นั่นเด้บินอยู่นั่น
นั่นเห็นบ่ แม่น
หายคือบ่หาย
บ่หายอันหายลงมาใส่คนแล้ว
นะ โอ้แสดงว่าเพื่อนต้อมดอกกระโดน อ่อนๆเลย
ฝุ่นต่ำๆ
เจียวแซ่บแซ่บ
เห็นไหม
เดี๋ยว โอ้ยพี่ โอ้ยสะอ่อน
เราปน
เจียวปนหมู ปนหมูทอดหมูแล้วก็สับปน
กุจี
ปนจุจีปนปลาทูเค็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ มันกระโดนโอ้จะแม่นบ่โฟกัสเด้ มามาก็อยากเมื่อเฮือนว่ะ
อยากเมื่อแล้วแอวโดดใส่คนอยู่ว่าซั่น พอกันเงินก็ไปแซม
เออแซ่บเลย
แซมกวนเลย
มันเอวบ่ได้นี่มานอนลงเลยได้
กวนเลย
กวนเลย
นั่งทับคนเลยแหละ อ่ะ กินบ่เบิด กินหมดกินหมดที่ผมเอามานี่ขี้แก่น
เดี๋ยว เอาเจ้าสิยับไปเฮ็ดหยังอะ นี่หูกระโดน ดอกกระโดน
แม่น
มาใส่
กินบ่เบิดพี่น้องมีรสชาติฝาดเด้อพี่น้อง
ได้เทิง กินกับก้อยอีกุ้งกระแสบ
แม่น
แล้วก็บักม่วงป่าโอ้ยจะแม่นเพิ่นเบิดอายุเนาะกล่องก็ได้ กล่องอันละพันสองพันก็ใครแน่ โอ้
ลูกรอเบิ่งก่อน
ไปเด้อพ่อล่ะ ไปส่งเด็กๆเมื่อเฮือน
มันดัดแปลงเฮ็ดอิหยังได้แหน่น้อแห้งๆนี่เราไปเฮ็ดย้อมสีเฮ็ดเป็นพวกดอกไม้
ไปไปเฮือนเดี๋ยวเบิ่งตีละมาถ่านอนน้ำไหลเหือยอยู่เลย <laughs> ไปหากินเอารอๆแล่ๆแถวบ้านพอได้กินได้อยากพอได้พักไปแจวค่ะพี่น้องลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อพามาเที่ยวทงได้พักได้อีหลีดอยู่ใดนี่รวมกันกับของป่า
ก็ถือว่าพักผ่อนนำล่ะพี่น้อง
แม่น
แม่นแดดร้อนหลายก็
มันแดดมันร้อนแห้ง
ลุยบ่ไหวแม่น
ก็ได้พักไปแล้วพอกันอยู่บ้านสวนสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ